วันนี้นะว่าจะพาทุกคนมาคาเฟ่ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ครับ ให้ดูภาพบรรยากาศก่อนนะ นี่คือพื้นที่ที่เติมเต็มความสุขใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีทั้งกาแฟรสชาติเยี่ยม มัทฉะนำเข้าหอมๆ และที่สำคัญบรรยากาศชิลๆที่รองรับทั้งคนรักสัตว์ และก็กิจกรรมของครอบครัว จะเป็นที่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้นว่าจะพาไปที่ Filling Cafe ครับพิกัดอยู่ที่สันทรายครับ ต้องบอกงี้ครับ ชื่อร้านเนี่ยก็ให้ Feeling ที่ดีแล้วครับ ที่เนี่ยอธิบายตัวเองว่าเป็นร้านกาแฟเล็กๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ บรรยากาศของร้านให้ความรู้สึกผ่อนคลายอบอุ่น เหมือนได้มาพักผ่อนใกล้ธรรมชาติมากๆครับ ใครที่อารมณ์แบบเหนื่อยล้าอยากจะเติมกาแฟอร่อยๆเนี่ยที่เนี่ยพร้อมให้เติมครับ ใครที่เครียดเนี่ยอยากเติมความสุขที่นี่ก็พร้อมให้เติมครับ หรือว่าใครกำลังจะหาพื้นที่สำหรับกิจกรรมในครอบครัววาดรูปทำกิจกรรมกับเด็กๆ ที่นี่ก็มีให้ครับ และถ้าใครอยากจะเติมรูปสวยๆลง ไอ จี ที่นี่ก็แทบทุกมุมจริงๆครับ จากที่อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยก็แทบจะอธิบายความเป็น Filling Cafe ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ฟังก์ชันของร้านน่ะเห็นสวยๆอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแค่ร้านกาแฟอย่างเดียวนะครับ ที่นี่ยังรับจัดงานแต่งด้วยนะครับ ใครสนใจอยากจะจัดงานแต่ง จัดกิจกรรมนอกสถานที่จัดงานกิจกรรม outdoor เนี่ยลองติดต่อคุณเนสเจ้าของร้านดูได้ครับ บอกเลยว่าเหมาะสุดๆครับมาพูดถึงเมนูเด็ดๆกันบ้างดีกว่าครับนะว่าน่ะลองมาแล้วบอกเลยไม่ธรรมดาครับใส่ใจในการเลือกวัตถุดิบมากๆ มาเริ่มต้นจากชาเย็นครับที่เนี่ยใช้ชาพรีเมียมจากจังหวัดเชียงรายนะครับท็อปปิ้งที่เห็นข้นๆนั่นน่ะไม่ใช่ฟองนมนะครับแต่เป็นวิปครีมครับเออทุกคนมันเข้ากันมากอ่ะอีกแก้วที่ต้องยกนิ้วให้คือมัทฉะลาเต้ครับความพิเศษของเขาคือมัทฉะจากเมืองอูจิฮานะครับใครเป็นสายมัทฉะแท้ๆเนี่ยลองเนี่ยถูกใจแน่นอนนะว่านสั่งไปลาเต้นะโอ้โหเย็นชื่นใจหอมสดชื่นครับส่วนใครเป็นสายกาแฟครับอยากจะแนะนำอเมริกาโน่มะพร้าวครับคุณเนเจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้นวันฟังว่าเมนูมะพร้าวที่เนี่ยทุกแก้วอ่ะใช้น้ำช่อดอกมะพร้าวครับโอ้โหใส่ใจในการเลือกวัตถุดิบจริงๆครับต้องบอกเลยว่ารสชาติและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยทำให้แก้วเนี่ยอยากแนะนำสุดๆเลยครับมาทางฝั่งเบเกอรี่บ้างครับวันนั้นเนี่ยนวันลองชิโอปังนะเดี๋ยวให้ฟังเสียงครับ นี่แป้งหนุบๆเนยหอมๆฐานกรอบๆโอ้โหใครเป็นสายชิโอปังไปลองเองนะครับติดใจแน่นอนอีกหนึ่งความประทับใจของ Filling Cafe ที่มีก็คือ นอกจากคาเฟ่จะมีบรรยากาศที่สวยงามแล้วเนี่ยยังเป็นมิตรกับทุกคนในครอบครัวจริงๆนะครับทุกคนจริงๆนะรวมทั้งทุกตัวด้วยครับน้องหมาน้องแมวก็เวลคัมนะครับพามาเที่ยวได้นะอ่าแต่อาจจะต้องดูแลน้องๆเขานิดนึงนะครับ <laughs> ไม่ให้ไปรบกวนคนอื่นครับกิจกรรมของน้องๆหนูๆก็มีครับเดี๋ยวให้ดูมุมนี้ครับมีอุปกรณ์ที่ให้น้องๆได้ทำกิจกรรมครับนี่ระบายสีใช่ไหมมีครับนอกจากนี้ทางร้านยังติดกับสวนสาธารณะของชุมชนนะครับใครที่มาออกกำลังกายเช้าๆเนี่ยแวะได้นะร้านน่ะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าครับออกกำลังกายเหนื่อยๆเนี่ยแวะเติมพลังที่เนี่ยเหมาะมากๆครับเอาละครับเข้าใจแล้วครับว่าทำไมร้านถึงเป็นกระแสแล้วก็ถูกถ่ายรูปถูกเช็คอินเยอะเหลือเกินร้านน่ะน่ารักครับใส่ใจทุกรายละเอียดของเมนูบรรยากาศดีครับอารมณ์แคมปิ้งกลางธรรมชาติแต่เดินทางสะดวกครับที่จอดรถก็เยอะเข้าออกก็ง่ายครับไม่แปลกใจที่ใครๆจะประทับใจครับนะว่าน่ะเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนครับใครเคยไปมาแล้วอ่ะประทับใจอะไรคอมเมนต์บอกนะว่านทีคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ